เรื่องได้คุยกับจอร์จแล้วนะคะได้คุยกับผู้ช่วยจอร์จแล้วผู้ช่วยจอร์จยืนยันกับไอ้ไหลว่าไม่มีไม่มีหมายมาทั้งนั้นไม่มีการแจ้งความต้องถามอย่างนี้นะคะว่าไอ้คุณผู้ช่วยคะคุณได้ไปคุยกับไอ้ไหลจริงหรือเปล่าแล้วไอ้ไหลบอกว่าทุกวันนี้ที่เรารออยู่ก็คือรอให้ผู้ช่วยออกมาดิ้นเราจะได้ออกมาด่าผู้ช่วยเพราะผู้ช่วยดิฉันอย่างที่ดิฉันบอกเลยว่าผู้ช่วยไม่จำเป็นต้องออกมาพูดอะไรหรอกค่ะคนอื่นพูดแทนผู้ช่วยหมดแล้วไอ้ร้อยเอ็ดก็พูดว่าไอ้แจ๊ดมันต้องทำอย่างนี้ไอ้แจ๊ดมันต้องทำอย่างนี้ไอ้นู่นนี่นี่ทุกอย่างที่แจ๊ดทำได้ปรึกษากับทนายเรียบร้อยแล้วมีคนพูดแทนนี่ไอ้ไหลก็มาพูดแทน ว่าไม่มีการแจ้งความอะไรเกี่ยวกับผู้ช่วยเลยคุณดาวรุ่งสวัสดีค่ะ เอามารีนามสกุลไหนล่ะคะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเอาไว้ลงแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะลองดูค่ะ แต่รูปที่ตายเนี่ยมันรูปแม่เขาชัดๆนะคะ แต่ทีนี้แม่เขาเนี่ยใช่มารีคนเดียวกันกับที่เราคิดหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึง ทีนี้ไอ้ไหลบอกว่าได้คุยกับผู้ช่วยแล้วผู้ช่วยยืนยันว่าไม่มีการแจ้งความผู้ช่วยคะ การที่คุณยังไม่มีหมายมาถึงมันไม่ได้แปลว่าเขายังไม่ได้แจ้งความคุณนะคะคุณเอาตรงไหนมาการันตีหรือคุณโทรไปถามแล้ว ว่าที่สอนอนั้นนั้นนั้นมีการแจ้งความคุณหรือเปล่าเพราะว่ามีการรู้แน่ว่ามาจากนครบาลคุณโทรไปเช็คแล้วหรือเปล่าหรือยังไงได้โทรเช็คไหมแต่ทำไมทำไมเราต้องเชื่อในสิ่งที่ผู้ช่วยคนนี้ออกมาพูดในเมื่อผู้ช่วยคนนี้เอาตรงๆนะคะโกหกมากี่ครั้งแล้วแล้วถ้าผู้ช่วยไม่โดนอะไรจริงผู้ช่วยแตกสั่นไปทำไมคะ อย่าบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไปพิทักษ์สิทธิ์เขาที่โรงพักไปอ่ะใช่ค่ะแต่ดิฉันพูดถึงแตกสั่นไปที่อื่น ผู้ช่วยรู้ดีว่าแตกสั่นไปถามอะไรใครไว้นะคะได้เล่าให้ไอ้ไหลฟังหรือเปล่าไอ้ไหลอวดอ้างว่าคุยกับผู้ช่วยหมดเปลือกแล้วอย่างนู้นอย่างนี้ผู้ช่วยไม่ต้องออกมาดิ้นหรอกเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันนั่นนี่เดี๋ยวฉันพูดแทนเอง เราเชื่อในสิ่งที่ไอ้ไหลพูดได้ไหมว่าได้คุยกับผู้ช่วยจริงๆแล้วถ้าได้คุยจริงๆเราเชื่อได้ไหมว่าสิ่งที่ผู้ช่วยพูดเป็นความจริงเพราะว่าในแชทที่ฉันได้เห็นเวลาผู้ช่วยคุยกับอีดอกสองนะคะอีดอกแสบผู้ช่วยก็พูดอย่างหนึ่งอีดอกแสบก็เล่าอย่างหนึ่งว่าผู้ช่วยไปพูดอะไรกับอีดอกโง่ มันไม่มีอะไรตรงกันเลยเพราะฉะนั้นสิ่งคำพูดออกจากปากของผู้ช่วยเนี่ยเชื่อได้ไหม พอเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นผู้ช่วยก็ออกมาบอกว่า ผู้ช่วยทำไปโดยไม่ได้ยั้งคิดผู้ช่วยไม่ได้ด่าเขาโอ้โหนี่ขนาดไม่ด่านะอีดอก นี่ขนาดไม่ด่านะจ๊ะ ล่อเข้าไปสามคลิปแล้วก็ไม่ยอมลบด้วยนะรายได้ดีไงรายได้ดีแล้วก็อ้างว่าทำไปไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ควบคุมอารมณ์ เพราะฉะนั้นที่ไปเล่าให้ไอ้ไหลฟังควบคุมอารมณ์แล้วหรือยังจ๊ะ กินยาสงบสติอารมณ์แล้วหรือยังจ๊ะผู้ช่วย <coughs> ได้ค่ะได้ค่ะ มารีเอกจีน โอ้แต่มารีที่ที่ฉันพูดถึงเป็นมารีคือ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไว้ว่างจะไปดูนะคะ <laughs> คุณจิตติมาหลายดอกใช่ไหมวันนี้แจกวันนี้แจกเออเรื่องนี้ <laughs> ในสวนแห่งนี้มีหลายดอกค่ะนะคะมีอยู่หลายดอกนั้นแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยนะออกมาพูดนั่นพูดนี่ ขนาดที่ตัวเอง ไปเที่ยวนะคะเอาหอยไปแช่น้ำทะเลอยู่เนี่ยยังโกหกเลยว่าไม่ได้ติดต่อใครไม่ได้อะไรยังไงไม่รู้แหละนะคะถ้าไม่ใช่ผู้ช่วยโกหกก็อีดอกแสบโกหกเพราะเขาพูดอย่างนี้ว่าเขาถามผู้ช่วยแล้วผู้ช่วยบอกผู้ช่วยไม่ได้ติดต่อแต่จริงๆผู้ช่วยติดต่อหรือไม่รู้อยู่แก่ใจเอาอย่างนี้ ถ้าให้คุณเลือกระหว่างคุณเคโจสวัสดีค่ะ <laughs> สามดอกไม่ได้ <laughs> คุณสุภชัยบอกว่าเชื่อไม่ได้ทั้งผู้ช่วยทั้งไอ้ไหล ถ้าดิฉันให้ชื่อคนสามคนนี้นะ หนึ่ง สอง สามเนี่ยเชื่อใครมากที่สุด หนึ่ง ไอ้ไหล สอง ผู้ช่วย สาม ช่างวา คุณเชื่อใครคะ หนึ่ง หรือสอง หรือสาม คุณชแลมสวัสดีค่ะ ถ้าให้สามคนนี้มาพูดในเรื่องเรื่องหนึ่ง เรื่องเดียวกันเนี่ย ส่วนตัวดิฉันเชื่อช่างวานะคะ ส่วนตัวดิฉันเชื่อช่างวา เห็นไหมคะ ทุกคนนี่มาแล้ว หนึ่ง ช่างวา สอง ช่างวาเนี่ยมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผู้ช่วยพูดมันจะพูดเหมือนไอ้ไหล พูดเหมือนอีดอกแสบนะคะ แต่มันต่างกับที่ช่างวาพูด ดิฉันถึงเคยเอาให้ดูว่าดิฉันตอบไปว่าเรื่องเนี้ย คือเหมือนกับไม่อยากรับรู้แล้ว เพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันต้องมีคนใดคนหนึ่งโกหก <coughs> ใช่ไหม เราเชื่อช่างวามากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีคนใดคนหนึ่งโกหก และที่สำคัญก็คือว่าช่างวาจะโกหกทำไม ไม่มีผลประโยชน์อะไรกับเรื่องนี้เลย แต่ไอ้สองตัวผู้ช่วยกับไอ้ไหลเนี่ย มีผลประโยชน์กับเรื่องนี้ และเราก็เห็นชัดๆแล้วว่าตัวผู้ช่วยเองก็เคยพูดพาดพิงถึงอีดอกแสบว่า เรื่องที่มีใครเอาไปพูดว่าฉันพูดอะไรอย่างนี้อีดอกแสบรีบเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวดิฉันจัดการตามกฎหมายเอง คุณยายคนสวยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการตามกฎหมายเองเห็นไหมคะอ๋อฝากถึงอีดอกแสบด้วยนะคะ จะจัดก็รีบจัดไหนๆแล้วนะคะ อีดอกโง่มันก็จัดกูแล้ว มึงอีดอกแสบถ้าไม่จัดเนี่ยนะ มึงคานเป็นหมาได้เลยนะ เจมเป็นหมาเดินสิบสองได้เลยอีดอก เอาไหนๆจะเอาแล้วเอาให้เต็มที่ค่ะ กลัวไหมไม่กลัวหรอกจะได้เห็นใจคน ไอ้ที่มาอู้ยป้าแต่งั้นโถป้า อุ้ยป้าเครียดจังเลย ป้าอย่าไปเครียดป้าขาป้าพี่สงสารป้าจังเลยสงสารส้นตีนที่อะไร สงสารมึงจะมาหลอกกูอย่างนี้เหรืออีดอก คุณสมนิดสวัสดีค่ะ มีสองสมนิดนะคะ <laughs> วันนี้ วันนี้อารมณ์ขึ้น <laughs> ตามสะดวกเลยนะคะ ถ้าไม่ทำนี่มึงหมาเดินสิบสองเลยนะ เอาเลย จะได้รู้กันว่าเออคนในแวดวงนี้แม่งแต่ละตัว หิวแสงกัน